สวัสดีค่ะ วันนี้ The Cornerstone Residence จะพามาชมคอนโดติดรถไฟฟ้าราคาเพียง แปดหมื่น นิด ๆ ต่อตารางเมตรมีอยู่จริง โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการริทึมรัชดา อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที สถานีรัชดาภิเษกเพียง ห้าสิบ เมตร เราเข้าไปชมห้องกันก่อนเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด สี่สิบหกจุดแปดหก ตารางเมตร ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบ พร้อมเข้าอยู่ เป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำที่กว้างมากเกือบ ห้าสิบ ตารางเมตรเลย อยู่สบายและมีพื้นที่ให้จัดสรรอีกเยอะ ห้องครัวเป็นแบบ sky kitchen นั่งรับประทานอาหารไป นั่งทำงานไปชมวิวเมืองไปด้วย มีห้องครัวแยก สะดวกต่อการใช้งาน มีเคาน์เตอร์บาร์ มีชุดโต๊ะรับประทานอาหาร เรามาชมห้องนอนกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนก็กว้างมาก ติดกับมุมระเบียง วิวโปร่ง โล่งสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ติดตั้งม่านกัน ยู วี มีเครื่องปรับอากาศ ชุดตู้เสื้อผ้าแบบ built-in เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องน้ำออกแบบให้อยู่ภายในห้องนอน เพื่อความสะดวกสบายของผู้อยู่อาศัย พื้นที่ใช้งานแยกสัดส่วนชัดเจน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาดเกือบ ห้าสิบ ตารางเมตร ตกแต่งพร้อมอยู่ ห้องสวยติด เอ็ม อาร์ ที เดินทางสะดวก ราคาพิเศษเพียง สามล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ราคาต่อตารางเมตรเพียง แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าราคาดีสุดๆ เดี๋ยวเราแวะไปชมส่วนกลางกันค่ะ ส่วนกลางมี สอง ชั้น มีชั้น ห้า และชั้น สามสิบสอง มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส พร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางให้ได้พักผ่อนในวันสบายๆ กับการชมวิวเมืองกรุงเทพแบบพาโนรามาไปเลย ริทึมรัชดา คอนโดติดรถไฟฟ้าเพียง ห้าสิบ เมตร การเดินทางสะดวกสุดๆ จะซื้อไว้ลงทุนหรือซื้อไว้อยู่เองก็คุ้มมากๆค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามช่องทางที่ให้ไว้ หรือคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ เรามีห้องดีๆ ทำเลดีๆ อีกหลากหลายโครงการไว้นำเสนอ ทีมงาน The Cornerstone ยินดีให้คำปรึกษา